สวัสดีค่ะ วันนี้มาทักทายกันอีกหนึ่งวันนะคะ ทำน้ำยาซักผ้าใช้เองค่ะ นั่งไปนั่งมานะคะ ก็เลยคิดถึงท่านผู้ชมนะคะ พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ก็เลยมาชวนนะคะอู้ใช้ดีมีความสุขมากๆค่ะ มันหอมนะคะทำใช้เองมันประหยัดด้วยค่ะ แล้วก็เนี่ยทำไปแล้วหนึ่งชุดแล้วนะคะ ก็มี พี่น้องอยากใช้ด้วยค่ะ วันนี้หญิงก็เลยมาทำต่อนะคะทำเซตใหญ่เลยค่ะ วันนี้เลย มันอันนี้กลิ่นของ อะไรดาวมี่เนาะค่ะ หอมระมุนค่ะ ชื่นใจค่ะ เป็นซักผ้าเองทำจากมะกรูดนะคะมะกรูดสดๆเลย เป็นลูกสดๆเลยนะคะ แล้วเอามาต้มนะคะ วิธีกวนเดี๋ยวคลิปหน้าดีกว่านะคะ เพราะว่าตอนแรกไม่ได้ตั้งใจว่าจะลงคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะคะ นั่งกวนนั่งทำไปทำมาแล้วก็มากรอก มันแบบความรู้สึกว่า มันดีใจมันเป็นแบบ ก็เลยนึกถึงค่ะ ก็เลยโอ้ยอยากมาแชร์ดีกว่า เผื่อท่านผู้ชมบางท่านอยากทำใช้เองนะคะ อยากทำเหมือนอาหญิงบ้างนะคะทำได้เลยค่ะ มีมะกรูดอยู่ต้นของเรานะคะ ไอชุดหนึ่งก็ใส่มะกรูดไปเลย3กิโล4กิโลได้นะคะ แล้วก็มะละกอในสวนของเราก็มีนะคะ แล้วก็เอามาทำน้ำยาซักผ้าได้นะคะ กลิ่นหอมมากเลย หอมระมุนชื่นใจค่ะ เวลาเราซักนี้ทำแล้วนะคะ ใช้แล้วค่ะหญิงใช้แล้วนะคะ แล้วก็ ยิ่งช่วงนี้หน้านาค่ะทำสวนทำไร่นะคะ เสื้อผ้าจะมีความเงางาม ดับกลิ่นอับชื้นนะคะทำให้สีผ้าสดใสนะคะ พวกผ้าถุง ผ้า พวกผ้าถุงผ้าไหมผ้าฝ้ายผ้าอะไรได้ทุกชนิดนะคะ มันดีมากๆเลยมีความเงางามมีสีสันสดชื่นนะคะ แล้วก็ยิ่งชุดนักเรียนของลูกๆเด็กๆนะคะ เอามาแช่สัก ขั้นต่ำก็5นาที10นาทีไอ้หญิงลองแช่ผ้าไว้ค้างคืนแล้วนะคะ ไม่มีความอับชื้น ไม่มีกลิ่นเหม็นเลยนะคะ ไม่มีเลยนะคะกลิ่นปกตินะคะ ก็อาจจะมีกลิ่นหอมรสไปบ้างนะคะ ก็ไม่ผิดปกติอะไรนะคะ เลยโอ้ยดีมากๆ แล้วก็ชุดนี้นะคะ เตรียมแล้วค่ะ วันที่เข้าพรรษา ก็เลยเตรียมว่าจะทำเซตใหญ่เลย จะทำถวายไปทำบุญที่วัดนะคะ ก็เลยกะว่าจะไม่ซื้อท้องตลาด ก็เลยแบบเตรียมเลยเซตใหญ่ ๆ เลยนะคะ อันนี้คือกลิ่นเอเซนส์ค่ะ หอมอีกหนึ่งกลิ่นนะคะ ก็เลยเป็นสีนี้นะคะ อันนี้เป็นกลิ่นของดาวมี่ค่ะ เลยเป็นสีชมพู เพื่อที่จะไม่ให้ หลงในตัวกลิ่นนะคะ อันนี้ก็จะทำใช้เอง อันนี้ก็จะทำไปถวาย ไปทำบุญที่วัดค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็จะทำน้ำยาถูพื้นบนศาลานะคะ มีความเงางามมากทำไปถวายเพื่อนแล้ว ชุดใหญ่ชุดหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าประทับใจก็เลยคิดอยากว่าโอ้ยเข้าพรรษาเราทำตัวนี้ดีกว่าไปถวาย เพราะว่าต้องถูโรงครัวถูพื้นศาลานะคะ เงางามมากเลยทำจากมะกรูดมะนาวมะละกอนะคะ แล้วก็น้ำหมักนะคะ น้ำหมักมะเฟืองนี่ตัวนี้ค่ะ มีส่วนผสมเพิ่มนิดนึงนะคะ ความเงางามก็เลยมากขึ้น เวลาเราถูพื้นมันก็ความ ลื่น ไหลลื่นเท้า อันนี้คือน้ำยาอเนกประสงค์ อันนี้เราก็ทำด้วย จะทำอันนี้เป็นน้ำยาล้างห้องน้ำเพราะว่าเลยสีนี้นะคะจะเป็นน้ำยาสมุนไพรสามารถเป็นน้ำยาอเนกประสงค์ได้ เอาไปผสมน้ำล้างจานก็ได้ ล้างรถก็ได้ แล้วก็ล้างห้องน้ำก็ได้นะคะ แล้วก็ถูพื้นได้นะคะ อันนี้เราก็จะทำ ไปถวาย พระเหมือนกัน อันนี้ก็จะไปทำบุญนะคะ เตรียม แล้วก็จะมีสบู่ด้วย แล้วก็จะมีอีกเพิ่มค่ะ ก็วันนี้เตรียมได้เท่านี้ดีใจ วันนี้มีความสุขมากค่ะ ก็เลยคิดถึงท่านผู้ชมนะคะ วันนี้หญิงก็มีแค่นี้ค่ะ วันนี้ค่ะมาทักทายกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องอิ๋ง YouTube นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้อิงทุกคลิป ทุกสถานะ ทุกสถานการณ์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมเหมือนกันนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อิงด้วย ให้เป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไปด้วยนะคะ ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ